โอ้ยเพื่อนร่วมมือกันเสร็จเราต้องไป ไปเลยเพื่อนเอาไปขุดสิ เจ้าเหลือง เออประมาณนี้บอกมาดูว่านี่นายเอาไปหาไม้กับซ่อมหกชิ้น ส่วนนายก็ไปหาเหล็กกับแบตเตอรี่ห้าชิ้น เดี๋ยวฉันจะเอาเหล็กกับแบตเตอรี่อีกสิบชิ้นนะ โอเคเพื่อน อืมฉันไปทางนั้นดีกว่าโอ้ตรงนี้ เอออันนี้เหรอเออ เออ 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 โอ้ พี่แอ็กหมดเหรอ อืมเออมีของอุปกรณ์ใหม่ด้วย มีอุปกรณ์ใหม่เหรอ ไหน ฉันขอดูหน่อย โอ้ทั้งนั้นเลย ฉันขออันนี้แล้วกันนะ นี่เป่ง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 เตือนดื้อตื้อ นี่นะ เออโอ้ยโอ้ได้ของเยอะเลย เอามาเอามา เอามา ต่อมาที่บักหำดำ โอ้ อ่าวันนี้ฉันขอขวดนี่นะเนี่ยนี่แน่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  นี่แน่ โอ้มีขวดด้วยขอกินหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยไปดาวอังคารละ นี่แน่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  โอ้นี่แน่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  นี่แน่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  ขอลองหน่อยดินี่แน่นี่แน่โอ้ยหมดแล้วเหรอเคยคงบริษัทเขาได้ตั้งนานอืมนั่นนี่ตั้งตั้งตั้งอย่าบอกอีปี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 เก็บไลน์อีปี อืมนะเอาเลยสว่านนี่แน่นี่แน่อู้ได้ของได้ของที่เหมือนกันนะเนี่ย นี่แน่นี่แน่ โอ้ยมันได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตามมาที่เหลือง โอ้ตอนนี้ฉันโอ้มีของด้วยนี่นี่นี่ นี่นี่ อุ้ยพังง่ายเกิน ขวานอุตส่าห์ครับ มีแมคโนโน่นี่ไม่มีอะไรนี่ว้าวอาหาร แมคโนโน่สปริงตึ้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 ง ตึ้งดึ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 งตึ้งตึ้งดึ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 ง มาต่อเลย พื้นเหรอนี่แน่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  เอ้ยเปื่อนเอ้ยเอ้ยเปื่อนแล้วแล้วแล้วมันเร็วมันเร็วมันเร็ว เอ้ยเปื่อนมาเร็ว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 เฮ้ยทุกคนสวัสดีสวัสดีบังหำ อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดี ได้ของครบไหมเนี่ยโอ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่นี่คืออาหารจะจะจะ หนังโป๊ฉัน ไม่ใช่ไม่ใช่ ตบอย่าดู โอเคโอเคอยู่ดีๆอยู่ดีๆนะจ๊ะลูก เยี่ยมเออส่วนฉันก็จะจะ ต้องถ่ายฉันขอหน่อยสิเออแต่ฉันมาทำไมเนี่ย อะไรอะไร ยิ้มกันหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ไง เออนี่ใช้กับนี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วเพื่อนโอเค เย้ อืม จบแล้วนะครับ